ตอนนี้อยู่ร้านกาแฟของเพื่อนนะคะ นี่ค่ะ
นี่เลยครับก้มหน่อยนะ
เพื่อน เพื่อน เพื่อน
ไว้บน
안녕하세 요
ร้านร้านกาแฟเพื่อนค่ะ ดูขนมน่ากินนะคะ มีแต่ของเดี๋ยวมาดูทางนี้ <laughs> เราดูผิดด้าน เนี่ยค่ะ มีแต่ของน่ากิน ราคาก็น่ารัก สวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ นี่นะคะ ชื่อร้าน
ไข่
โอริเค อ่านถูกไหมคุณต้นอ่านโอริเค
ออริก
ออริช
มันมีตัว
อ่ะอ่ะพูดสิ
ตัวเลขไทย
อ่ะพูดสิ
ออริก
ลอยคอลิกอะ
เขาเป็นลูกเล่น
ให้ไม่ไหวอ่ะเหนื่อย
อันนั้นพ่อไม่ได้เล่นนะลูกเล่นได้อย่างเดียว
เขาเป็นลูกเล่นของตัวอักษร
โอเค
มันติลิงลิงติลิง
เออของปานี้
ทำน้ำอะไรคุณ
อิตาเลียนโซดา มี Blue Paradise
ฮัลโหล
สตรอเบอรี่
ฮัลโหล
แล้วก็
ว่า
coconut มะพร้าว
ทำไมครับ ฮะ
ส้มโชยุมั้ง
มีอะไรจ๊ะ
อ๋อส้มยูสุ
ว่า
อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ขายหรอก เพราะว่าแบบ
ร้านน้ำ
ขาย
เป็น
เรายังไม่ได้เตรียมตัวไงเพราะว่าเวลาทำขนมอยู่แล้วมายิ่งมาชงบางทีตีไข่อยู่เนี่ยมันตีไข่อยู่อ่ะ ไข่มันยุบลงไปขนมมันจะเสีย ก็เลยไม่ค่อยนั้น รอให้อะไรเซ็ตตัวก่อนก็จะทำขนมกลางคืน
อันนี้สตรอเบอรี่
แล้วกลางวันก็มาขายน้ำแล้วก็แต่งขนม
อันนี้บลูเบอรี่
ขนมต้องคู่กับกาแฟ
อร่อยทุกอย่าง
วัน ฮะ
อันนี้ไม่ต้องถ่ายนะ
ไม่กินนมอ่ะ
ออกตลาดโสม
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะคุณต้น
อ่าอิตาเลียนโซดาน้ำสตรอเบอรี่
เออ อดกินเลย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อันนี้อันนี้อันนี้มันมีพีชมี
แล้วก็อันนี้
เห็นเครื่องบินไหมเห็นเครื่องบินเปล่า
บลูพาราไดซ์ ส้มยูสุ
เห็นเครื่องบินไหม
อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้บลูพาราไดซ์
เห็นเครื่องบินหรือเปล่า
อันนี้
อันนั้นน่าจะเป็นมะพร้าวแล้วล่ะ
เออ
มะพร้าวเหรอ
เออ
อ่ะพี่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 กินมะพร้าวเลย
นี่มาพี่ นะ
พี่กินมะพร้าวเลย
พี่กินมะพร้าวละ
เออ
มะพร้าวไม่เป็นตัวน้องมะพร้าว
ตัวนี้ส้ม
ตัวนี้ส้ม
ตัวนี้ส้มค่ะส้ม
เออ แต่นี้ก็จะกลับแล้วจะกลับแล้ว
บ๊ายบา
บ่ให้กลับ
ยขอตัวกินน้ำก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ่ให้กลับ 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 เอามันเป็นวิดีโอด้วยเนี่ย